สวัสดีค่ะ วันนี้มาพ้อกับช่อง Happy Life by Rainbow อีกแล้วนะคะ มื้อนี้สิมากินข้าวป่าพี่น้อง ได้แจ่วได้ปิ้งปลาแห้งปิ้งปลาแห้งนะจ๊ะอันนี้ปลาแห้งเฮ็ดเอง ช่วงนานช่วงนานปลามันหลาย มีปลาแห้งมีปลาทูมีผักสารพัดผักแล้วก็มีอัน ปิ้งอันนี้จ้ะ ปิ้งเอ่อหมู แล้วก็ มีมะแดง อันนี้มีก้อยมะแดงมีพอดีได้ก้อยมะแดงมา กองเข่าพี่น้อง แล้วก็นางเอกมื้อนี้เด้อนางเอกมื้อนี้คือ แกงสายบัวจ้ามื้อนี้ได้กินแกงสายบัวแซ่บแห้งดอกบัวเนาะผักกระเฉดน้ำ มาจ้ามากินข้าวนำกัน เช้านี้หิวข้าวแห้ง ตื่นเช้ามาหาแนวเฮ็ดตื่นเช้าไปเก็บดอกไม้ไปเก็บเอ้ยไปเก็บดอกบัว ไปเก็บผักกระเฉดน้ำไปเก็บผักบุ้ง อือหือ ของเขาลุงบ่มีหม่องว่าง พี่น้อง จ้ำแจ่ว แซ่บแซ่บ อันนี้แกงสายบัวนะคะ นี่ แกงสายบัว อือหือ โอ้ย แกงสายบัวสดน้ำมันแซ่บ อันนี้อันหมู หมูย่างลุงเอียบแซ่น เอียบแบบบ้านๆใส่เกลือใส่ผงชูรสแล้วก็ใส่ข้าวสารนะจ๊ะ อืมแซ่บ อันนี้ ก้อยมดแดงค่ะ แหนงต้นไม้ ออกมาหน้าจ้ะ ออกมาเลาะเบิ่งหน้าแล้วก็ เก็บได้สายบัวมาแกง อืม อันนี้ปลาแห้งนะคะ ช่วงหน้าหน้าฝนเขามันหลายเอ้ยปลามันหลาย อันนี้ตำแจ่วบักกอกนะจ๊ะแจ่วบักพริกดิบ เป็นแจ่วบักพริกดิบใส่บักกอก อืมหอม ผักกระเฉดน้ำ ก้อยมดแดงแซ่บแซ่บพี่น้อง ลุงลวกผักบุ้ง ดอกผักบุ้งหวานหวาน ปลาทูกับมี่นะจ๊ะ เขาบอกว่า ภาคอีสานไม่มีปลาทู อย่าไปเสียนะจ๊ะภาคอีสานมีปลาทูแต่ว่ามันมันไม่มีทะเลแต่ว่ามีปลาทูนะ มีปลาทูกินเพราะว่าซื้อแม่แม่จ้ะ ซื้อมาจากหม่องเพิ่นมีทะเลนั่นแหละ อือหือ แซ่บ มากินข้าวหน้ามันจังแซ่บพี่น้อง นี่จ้ะ ไข่มดแดงแซ่บแซ่บ อืม มันสิบ่เห็นน่ะ สายบัวลุงนะจ้ะ แกงสายบัว สายบัวบานแซ่บแห้ง บัวแดง มะเขือ กินข้าวอยู่ทุ่งนามันแซ่บแซ่บพี่น้อง อันนี้ตำแจ่วลุงใส่ปลาแดกเป็นโตเลยจ้ะ ใส่ปลาแดกเป็นโตเอาไว้ทาฉีกแจ่วมะกอก อืม กินข้าวแซ่บเนาะบัด ไปแห่งนี้ลุงเอียบเองนะคะ เอียบเองอะหอมแซ่บแห้ง อืม ผักหลายแน่รู้สึกเป็นอย่าง อืม อันนี้ผักซี่ ผักซี่แม่เราปลูกไว้ มันสิเบิดมันสิเข้าหน้าหนาวแล้ว เบิดสิฝนแล้ว เริ่มบ่งามแล้ว อืม แหนงน้ำใหม่พี่น้อง มันแข็ง มันแข็งเลยกินไม่ได้ มักอันมักก้อยมดแดงสมดีดี อืม สายบัว มาอยู่บ้านกินแต่อาหารบ้านๆ โอ้ยถูกใจแห้ง ถูกใจครับ อืม ปิ้งปลาทูใหม่ๆไหมจ๊ะ ปิ้งปลาทูใหม่ๆกินกับแจ่วแซ่บแซ่บ อืม ของเขาลุง อันนี้ลวกผักบุ้งนะจ๊ะลวกผักบุ้งมา จ้ำกับแจ่ว คุยแจ่ว อืม หิวข้าวกินคำใหญ่ครับ โอ้ยแซ่บ ผักเกษตรน้ำกรอบกรอบ แต่ว่าลุงบ่ชอบกินใบมัน ชอบกินแต่ก้างมันนะจ๊ะ ก้านมันน่ะมันแซ่บ โอ้ เสียงธรรมชาติเสียงไก่เสียงกา ลม ทุ่งนาโอ้บรรยากาศดีค่ะ อืม จ้ำแจ่วบักกอกมันแซ่บแห้งพี่น้อง ตุ๋ยแจ่วเนาะ อืม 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 ลวกผัก จักเป็นหยังดอกเป็นสั้นงึกงึกงักงัก หลายแนวหลายก็บ่จักคำกินพี่น้อง กินบ่ทั่วถึง อืม ลืมเอิ้น มากินข้าวนำกันนะจ้ะ โอ้ย กินข้าวแซ่บหลาย กินหลายจ้ะ กินบ่เบิดดอก แจ่วแจ่วสิเฮาก็จ้องมาจะกินมื้อรุ่นเนาะ มื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ้ะ สาวอีสาน สาวขอนแก่นมานั่งกินข้าวขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ มื้อนี้มื้อลีลุงลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย